เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ ตามเวลาประเทศไทยก็คือตี 2ของวันที่ 5 กรกฎาคม ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลก เกิดผลการแข่งขันที่เรียกได้ว่าพลิกล็อก เมื่อทีมชาติไทยซึ่งเคยทำผลงานได้ดีในอันดับที่ 6 เมื่อปี 2023 ก็คือครั้งที่แล้ว ต้องพ่ายให้กับทีมชาติอียิปต์ซึ่งอยู่อันดับที่ 11 ในปีเดียวกัน ด้วยสกอร์ 1-3 เซต ก็คือ 21-25 18-25 26-24 และ 22-25 แม้ว่าทีมไทยจะมีส่วนสูงเฉลี่ยที่มากกว่าเล็กน้อยก็ตาม จากการบันทึกและสังเกตการแข่งขันนะครับ สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ในแต่ละเซตและภาพรวมของเกมได้ดังนี้ ในเซตที่ 1 นะครับ สมาธิและการรับเสิร์ฟก็คือปัญหา ทีมไทยเริ่มต้นเซตแรกด้วยปัญหาที่ชัดเจนในเรื่องของสมาธิในการแข่งขัน ผู้เล่นดูไม่จดจ่อกับเกมเท่าที่ควรนะครับ ส่งผลให้การรับเสิร์ฟไม่เข้าจุดทำให้การเปิดเกมรุกเป็นไปได้ยาก นอกจากนี้เมื่อทำคะแนนนำทีมไทยกลับไม่มีความกระตือรือร้นที่จะรักษาโมเมนตัมไว้ และเมื่อเพื่อนร่วมทีมขึ้นตบผู้เล่นคนอื่นก็ไม่ได้เตรียมตัวรองบอลทำให้เสียโอกาสในการเล่นต่อ เกมรับเสิร์ฟและการรับตบมีอาการสะท้านเลยนะครับ เพราะความหนักหน่วงอย่างเห็นได้ชัด ในทางกลับกันนะครับ ทีมอียิปต์แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางร่างกายที่เหนือกว่า และมีลูกเสิร์ฟที่หนักหน่วง มีประสิทธิภาพสูงทำให้ไทยต้องเจอปัญหาอย่างหนักในการเปิดเกมรุกและเล่นบอลสั้น ท้ายที่สุดไทยก็แพ้ไปก่อนนะครับ 21-25 ในเซตที่ 2 นะครับ ปัญหาเดิมๆที่ยังแก้ไม่ตกนั่นก็คือแม้ว่าในเซตที่ 2 นะครับ สมาธิของไทยจะดีขึ้นและมีการช่วยกันลองบอลเมื่อเพื่อนขึ้นตบมากขึ้น แต่ปัญหาหลักยังคงอยู่ที่การรับลูกเสิร์ฟซึ่งแทบจะรับไม่ได้เลยนะครับ เกมรับโดยรวมทั้งการบล็อกและการรับตบยังคงมีปัญหาเช่นเดิม และที่สำคัญนะครับก็คือทีมไทยเสียเองเยอะมาก จากข้อผิดพลาดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ในขณะที่อียิปต์นะครับยังคงเน้นการใช้ลูกเสิร์ฟที่หนักหน่วงเป็นอาวุธหลักในการทำลายเกมรับของไทย เซต 2 นี้ไทยก็แพ้ไปอีก 18-25 ในเซตที่ 3 นะครับ เป็นเซตที่ทีมไทยแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวและหัวใจนักสู้ มีการเล่นเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น ช่วยกันเล่นมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การรับลูกเสิร์ฟจากอียิปต์ทำได้ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจทำให้สามารถเปิดเกมรุกได้หลากหลายขึ้น นอกจากนี้นะครับ เกมรับตบของไทยก็ทำได้ดีขึ้น สามารถเซฟลูกตบสำคัญสำคัญได้หลายครั้ง และเปลี่ยนเป็นลูกโต้กลับทำแต้มได้สำเร็จ ในเซตนี้ทีมอียิปต์ยังคงเน้นลูกเสิร์ฟเช่นเดิมนะครับ แต่ความเฉียบคมลดลงไปจาก 2 เซตแรกอย่างเห็นได้ชัดเลย และมีการทำผิดพลาดเองเยอะขึ้นทำให้ไทยสามารถพลิกกลับมาคว้าชัยในเซตนี้ได้นะครับ ในเซตที่ 3 ไทยชนะไป 24 ต่อไปเซตที่ 4 นะครับ เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างสูสี ทีมไทยสามารถรับเสิร์ฟได้ดีขึ้น ตัดเกมรุกของอียิปต์ได้ดีขึ้น แต่ปัญหาเกมรับตบยังคงไม่ค่อยดีนัก น่าเสียดายนะครับที่ไทยสามารถเซฟลูกตบได้น้อย เพราะสังเกตได้ว่าหากเซฟตบได้ มักจะโต้กลับและได้คะแนนเสมอ ในเซตนี้อียิปต์พยายามที่จะจี้ลูกเสิร์ฟใส่สุภาวดีเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นคนสำคัญของไทย การแข่งขันเป็นไปอย่างเบียดกันไปเบียดกันมา แต่ในช่วงท้ายเกมทีมอียิปต์สามารถรักษาความนิ่งและทำได้ดีกว่าทำให้คว้าเซตและปิดแมตช์ไปในที่สุด ซึ่งเซต 4 นี้เราก็แพ้ไปที่ 22-25 อย่างไรก็ตามนะครับ เราลองมาสรุปภาพรวมแล้วก็วิเคราะห์ทั้งหมดกันสักเล็กน้อย ทีมชาติไทยนะครับ ในเรื่องของอารมณ์ร่วมแล้วก็พลัง ผมคิดว่าเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ร่วมที่ดีในการแข่งขัน โดยเฉพาะเมื่อได้แต้มจะแสดงความดีใจออกมา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างขวัญและกำลังใจ น้องแคบหมูนะครับ สุภาวดียังคงเป็นผู้เล่นที่โดดเด่น และเป็นกำลังหลักของทีม ในทางด้านจุดอ่อนนะครับที่สำคัญเลยก็คือการรับเสิร์ฟ ปัญหาหลักที่ส่งผลกระทบต่อเกมรุกทั้งหมดเลย ก็คือการรับเสิร์ฟที่ไม่ดีทำให้การเปิดเกมรุกทำได้ยาก และส่งผลให้บอลสั้น ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญของไทยหายไปจากเกม ส่วนเกมรับนะครับที่ต้องปรับปรุงเลยมากๆนั่นก็คือในลูกบล็อก ซึ่งมีน้อยมากไม่สามารถเซฟบล็อกได้เลย และการรับตบก็ยังไม่ค่อยดีนัก ซึ่งเป็นจุดที่ต้องเร่งแก้ไข เพื่อยกระดับเกมรับของทีม ส่วนทางทีมอียิปต์นะครับ ในด้านความแข็งแกร่ง เป็นทีมที่มีความแข็งแรงทางร่างกายสูง มีลูกเสิร์ฟที่หนักและลูกตบที่รุนแรง ซึ่งเป็นจุดเด่นที่สร้างความได้เปรียบเป็นอย่างมาก ทางด้านทักษะโดยรวมนะครับ ก็ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับ ซึ่งน้อยทีมนักนะครับที่มาจากทวีปแอฟริกาแสดงทักษะโดยรวมได้ดีขนาดนี้ ถือเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจแล้วก็น่าจับตามอง แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของวอลเลย์บอลในภูมิภาคนี้ ผู้เล่นในหมายเลข 17 นะครับ เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างโดดเด่นมากเลย มีลูกตบที่หนัก จังหวะขึ้นนี่ค่อนข้างเฉียบคม โดยเฉพาะลูกตบ cross court นะครับ ซึ่งแม้ไทยจะรู้ทาง แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเซฟตบได้ดี บทสรุปนะครับ ผลของการแข่งขันนี้ชี้ให้เห็นว่า แม้ทีมไทยจะมีอันดับโลกที่ดีกว่า และมีส่วนสูงที่ได้เปรียบ แต่ปัญหาเรื่องพื้นฐานอย่างการรับเสิร์ฟและเกมรับโดยรวมนะครับ ยังคงเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน หากทีมไทยสามารถยกระดับการรับเสิร์ฟแล้วก็การเข้าบล็อกได้ดีขึ้น จะสามารถเปิดเกมรุกได้หลากหลายขึ้น และลดภาระของเกมรับลงได้ ในขณะเดียวกันทีมอียิปต์ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามอง ด้วยความแข็งแกร่งและทักษะที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในวงการวอลเลย์บอลเยาวชนระดับโลก